บริษัท ทรู คอร์ปอเรชั่น จำกัด มหาชน เสนอขายหุ้นกู้ระดับ A+ ครั้งที่ 3 ปี 2566 คาดเสนอขายวันที่ 2 วันที่ 3 และวันที่ 6 พฤศจิกายน 2566 ทรู เป็นผู้ให้บริการสื่อสารครบวงจร ด้วยเครือข่ายประสิทธิภาพสูง รวมถึงดิจิทัลมีเดียและคอนเทนต์ ผ่านแพลตฟอร์มที่ครอบคลุมทั้งโทรศัพท์เคลื่อนที่ บรอดแบนด์อินเทอร์เน็ต wifi โทรทัศน์ และดิจิทัลแพลตฟอร์ม เสนอขายหุ้นกู้ เป็นหุ้นกู้ชนิดระบุชื่อผู้ถือ ไม่มีประกัน ประเภทไม่ด้อยสิทธิ์ และมีผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้ คือธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน วัตถุประสงค์ในการออกหุ้นกู้ เพื่อชำระคืนหนี้เดิม และเพื่อชำระค่าคลื่นความถี่ 900 เมกะเฮิรตซ์ และเพื่อใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนภายในปี พ.ศ. 2566 เสนอขายให้แก่ประชาชนเป็นการทั่วไป โดยบุคคลธรรมดาที่เป็นผู้ลงทุนสถาบัน จองซื้อในฐานะผู้ลงทุนทั่วไปเท่านั้น ยกเว้นชุดที่ 6 เสนอขายต่อผู้ลงทุนสถาบัน และหรือผู้ลงทุนรายใหญ่ ไม่รวมถึงผู้ลงทุนที่เป็นบุคคลธรรมดา มูลค่าจองซื้อ ราคาหน่วยละ 1,000 บาท จองซื้อขั้นต่ำ 100,000 บาท และทวีคูณครั้งละ 100,000 บาท วันเสนอขาย คาดว่าจะเสนอขายวันที่ 2 วันที่ 3 และวันที่ 6 พฤศจิกายน 2566 วันออกหุ้นกู้ คาด วันที่ 7 พฤศจิกายน 2566 อัตราดอกเบี้ย ชุดที่ 1 อายุ 1 ปี ครบกำหนดไถ่ถอนปี 2567 อัตราดอกเบี้ยคงที่คาด 3.12 ถึง 3.22% ต่อปี ชุดที่ 2 อายุ 3 ปี 3 เดือน ครบกำหนดไถ่ถอนปี 2570 อัตราดอกเบี้ยคงที่คาด 3.70 ถึง 3.85% ต่อปี ชุดที่ 3 อายุ 5 ปี ครบกำหนดไถ่ถอนปี 2571 อัตราดอกเบี้ยคงที่คาด 4.00 ถึง 4.15% ต่อปี ชุดที่ 4 อายุ 7 ปี ครบกำหนดไถ่ถอนปี 2573 อัตราดอกเบี้ยคงที่คาด 4.35 ถึง 4.45% ต่อปี ชุดที่ 5 อายุ 10 ปี ครบกำหนดไถ่ถอนปี 2576 อัตราดอกเบี้ยคงที่คาด 4.50 ถึง 4.80% ต่อปี ชุดที่ 5 เป็นตราสารหนี้ที่ผู้ออกหุ้นกู้สามารถไถ่ถอนก่อนวันครบกำหนด ชุดที่ 6 อายุ 2 ปี 6 เดือน ครบกำหนดไถ่ถอนปี 2569 อัตราดอกเบี้ยคงที่ยังไม่ระบุ ชุดที่ 6 เสนอขายต่อผู้ลงทุนสถาบัน และหรือผู้ลงทุนรายใหญ่ ซึ่งไม่รวมถึงผู้ลงทุนที่เป็นบุคคลธรรมดา ณ วันที่ทำคลิป ผู้ออกหุ้นกู้ยังไม่ระบุอัตราดอกเบี้ยคงที่ที่แน่นอน หากมีอัตราดอกเบี้ยคงที่ออกมา ทางช่องจะแจ้งในความคิดเห็น และโพสต์ในแถบชุมชนของช่องให้นะคะ อันดับความน่าเชื่อถือของหุ้นกู้และบริษัท A บวก แนวโน้มคงที่ ระดับความเสี่ยง หุ้นกู้ชุดที่ 1 มีระดับความเสี่ยงอยู่ที่ระดับ 2 จากความเสี่ยง 8 ระดับ หุ้นกู้ชุดที่ 2 ถึงหุ้นกู้ชุดที่ 6 มีระดับความเสี่ยงอยู่ที่ระดับ 3 จากความเสี่ยง 8 ระดับ จัดอันดับความน่าเชื่อถือโดยบริษัททริสเรทติ้งจำกัด เมื่อวันที่ 27 กันยายน 2566 ผู้จัดการการจัดจำหน่ายหุ้นกู้ 1. ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน ยกเว้นสาขาไมโคร 2. ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน 3. ธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน ซึ่งรวมถึงบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยจำกัดมหาชน 4. ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน ซึ่งรวมถึงบริษัทหลักทรัพย์ อินโนเวสท์เอ็กซ์ จำกัด 5. ธนาคาร UOB จำกัดมหาชน และ 6. ธนาคาร CIMB ไทยจำกัดมหาชน ความเสี่ยงของผู้ออกหุ้นกู้ 1. ความเสี่ยงเกี่ยวกับข้อพิพาท ณ วันที่ 31 กรกฎาคม 2566 กลุ่มบริษัทยังมีข้อพิพาทหลายคดีที่อยู่ระหว่างการฟ้องร้องและคดียังไม่สิ้นสุด โดยมูลค่าความเสียหายคิดเป็นประมาณร้อยละ 148 ของส่วนของผู้ถือหุ้นของบริษัท ณ วันที่ 30 มิถุนายน 2566 ซึ่งผลที่สุดของข้อพิพาทยังไม่สามารถคาดการณ์ได้ กลุ่มบริษัทจึงไม่ได้ตั้งสำรองทางบัญชีสำหรับรายการค่าเสียหายที่อาจเกิดขึ้นไว้ในงบการเงิน 2. ความเสี่ยงจากการมีหนี้สิน ณ วันที่ 30 มิถุนายน 2566 กลุ่มบริษัทมีเงินกู้ยืมจำนวน 376.8 พันล้านบาท เพิ่มขึ้นจากสิ้นปี 2565 ทั้งนี้กลุ่มบริษัทอาจมีแผนในการจัดหาเงินทุนผ่านการกู้ยืม และหรือการออกตราสารหนี้ จึงอาจมีความเสี่ยงจากการที่ไม่สามารถจัดหาเงินทุนได้อย่างเพียงพอสำหรับการชำระเงินต้นและดอกเบี้ยในแต่ละปีได้ 3. ความเสี่ยงจากการชำระค่าใบอนุญาตให้ใช้คลื่นความถี่ บริษัท True Move H Universal จำกัด มีภาระทางการเงินสำหรับการแบ่งชำระค่าใบอนุญาตให้ใช้คลื่นความถี่ต่างๆ จนถึงปี 2573 รวม 93.3 พันล้านบาท หมายเหตุ บริษัทอยู่ระหว่างการยื่นแบบแสดงรายการข้อมูลและร่างหนังสือชี้ชวนต่อสำนักงานกลต.ซึ่งยังไม่มีผลใช้บังคับ การจัดสรรขึ้นอยู่กับดุลพินิจของผู้จัดการการจัดจำหน่ายหุ้นกู้ เงื่อนไขการจัดจำหน่ายเป็นไปตามที่กำหนดในร่างหนังสือชี้ชวน คำเตือน โปรดทำความเข้าใจลักษณะสินค้า เงื่อนไข ผลตอบแทน และความเสี่ยงก่อนตัดสินใจลงทุน การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลในร่างหนังสือชี้ชวนก่อนตัดสินใจลงทุนทุกครั้ง ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ หากคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ